แกะกล่องของใหม่ HyperX Cloud Earbuds ทู ต่างจากรุ่นเดิมยังไงต้องตำใหม่หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับฟ้าใสอีกเช่นเคยนะคะ อย่างที่ฟ้าบอกไปต้นคลิปนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนี่เลย เจ้าตัว HyperX Cloud Earbuds ทู นะคะ ที่ทาง HyperX เนี่ยเขาได้มีการออกแบบมาใหม่เอาใจสายเกมเมอร์อย่าง Nintendo Switch นะคะ หรือว่าสายสมาร์ทโฟนนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้กระแสตอบรับดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะคะ ใส่สบายหูแล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้ด้วยค่ะสำหรับหูฟัง HyperX นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สอง สีด้วยกันค่ะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็สีแดงค่ะ ส่วนสีที่ฟ้าจะมาแกะกล่องให้ดูในวันนี้นะคะ จะเป็นสีดำค่ะ เพราะว่าเป็นสีรุ่นใหม่ล่าสุดของ HyperX Cloud Earbuds ทู ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เห็นใครใช้เนี่ย แน่นอนถ้าเป็นสีดำเนี่ย ของใหม่ล่าสุดจากทาง HyperX เลยค่ะ เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยนะคะ แกะกล่องออกมานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนี้เลยเคสกระเป๋าสุดพรีเมียมค่ะ เวลาที่เพื่อนๆใช้งานเนี่ยก็สามารถพกพาได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นคู่มือการใช้งานค่ะแล้วก็หูฟัง HyperX Cloud Earbuds ทู สีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมจุกหูฟังนะคะ ซึ่งความสบายของ HyperX นั่นก็คือซิลิโคน ที่เป็นซิลิโคนลิขสิทธิ์แท้ของ HyperX อีกด้วยนะคะทำให้สวมใส่กระชับไม่หลุดง่าย โดยจุกที่เขาให้มาเนี่ยมีทั้งหมด สี่ ขนาดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ เอ็กซ์ เอส S M L ค่ะ ที่จากเดิมเนี่ยมีมาให้แค่ สาม ไซส์นะคะ S M L ค่ะ และสำหรับใครที่กังวลว่าสายจะพันกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าตัวสายเนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างดีเลยค่ะและมาพร้อมไมโครโฟนแบบ inline นะคะ เสียงคมชัด เก็บเสียงพูดได้ชัดเจนมากๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องถือไมค์มาเจาะที่ปากเลยนะคะ สำหรับปุ่มควบคุมนะคะ ที่มีมากับไมค์มีวิธีการใช้งานตามนี้เลยค่ะ กดหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือรับสายวางสายเล่นเพลง หยุดเพลงค่ะ กดสองครั้งนะคะ ก็คือเปลี่ยนเพลงค่ะ กดค้างนะคะ จะเข้าระบบ Voice Control ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ ก็จะเน้นไปที่มือถือหรือสมาร์ทโฟนค่ะหรือเครื่องเล่นเกมอย่าง Nintendo Switch นะคะ สามารถต่อกับโน้ตบุ๊กก็ได้นะ เพราะว่าขั้วต่อเนี่ยเป็นแบบสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า แบบขั้ว L ปลั๊กค่ะ และสำหรับข้อแตกต่างนะคะของ HyperX Cloud Earbuds ทู กับรุ่นก่อนฟ้าสรุปให้ฟังง่ายๆเลยนะคะ หนึ่งนะคะ แพ็กเกจค่ะที่เปลี่ยนใหม่ สองนะคะ ดีไซน์ตรงโลโก้ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้ใหญ่มากขึ้น เวลาใช้งานเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นของ HyperX ค่ะ สาม และจุกหูฟังนะคะ ที่เพิ่มไซส์ เอ็กซ์ เอส เข้ามาทั้งหมดเป็น สี่ ขนาดค่ะ และ สี่ นะคะ ขนาด driver ที่ใหญ่มากขึ้นค่ะ ปกตินะคะอยู่ที่ สิบสี่ ค่ะ ปรับเป็น สิบสี่จุดสาม ทำให้เสียงเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ และข้อ ห้า นะคะที่สำคัญเลยค่ะ เป็นเรื่องของความถี่ของไมโครโฟนค่ะ มีการพัฒนานะคะ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหกพันสามร้อย เฮิรตซ์ค่ะ แต่รุ่นใหม่เนี่ยมีการปรับพัฒนามากยิ่งขึ้นนะคะ ความถี่เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสองหมื่น เฮิรตซ์เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวเจ้าตัว HyperX Cloud Earbuds ทู ราคาเนี่ยเท่าเดิมเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทมาพร้อมประกัน สอง ปีเต็มจากทาง Ascenti ค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศค่ะ และอย่าลืมสังเกตสติกเกอร์ Ascenti ด้วยนะ จะได้อุ่นใจตลอดการใช้งานค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟ้าขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ยและอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปจริงๆแล้ว